สวัสดีค่ะยำขนมจีน อ่ะ ถาดบักใหญ่นี่กินบ่หมดดอกถาดบักใหญ่ อัน อันนี้สิซิมอีหยังอุ้ยลืมเอานั่นมา โอ้ยบักทองงอกก็อยู่ตารางพุ่นหามึงเอ้ย มา เนื้อมันจะไม่ ขนมเส้นเนื้อมันสิบ่เละ บ่อยากลง ดุดอก ฮู้บ่ คนอ้วนนำข่อย สาธุเห็ดหูหนูขายดีๆเด้อ ผู้ใดมีบัก เห็ดหูหนูขายก็ขอให้ขายดีๆเด้อเห็นบ่พี่น้อง คนขายเห็ดหูหนูก็ให้เพิ่น ได้ขายของดีๆสาธุย้อนผู้ค้า คนอีสานบ้านเฮาก็ได้ มีมีของเจ้าของดีๆ อ่ะมันขึ้นห้างแม่มโลดเด้อเห็ดหูหนูบัดทีนี้ ข้อยว่ามักยำขนมเส้น ที่มันเป็นที่มันเป็นเส้นน้อยๆขุๆ ว่าเป็นเส้นแบบนี้ มันถึงจะเรียกถูกเป็นขยำขนมจีน ข้อยพาคนกินผัก แม็กนี่มาที่นี่ล่ะเพิ่นจะได้ขายดียำ เห็ดหูหนู คนอยู่แถวศรีสะเกษเพิ่นมี เห็ดหูหนูขายเด้อพี่น้อง เห็ดหูหนูประเทศใด ก็บ่แซ่บคือเห็ดหูหนูประเทศไทย เห็ดหูหนูประเทศอื่นข้อยว่ามันเฮ้ยมันปีกค้างคาว อืม โทษทีค่ะ ไปกินที่ภาคเหนือนี่แซ่บคักเนาะ มันได้บรรยากาศ เลิศ ผู้คนตำบักกอกบ่เป็นแม่อีหลีบ่พี่น้องข้อยมางึดแท้ แต่ว่าตำบักกอกนี่ ผู้ตำบ่เป็นนี่ เฮ็ดจั่งใดก็ตำบ่แซ่บตำบ่เป็นอีหลีแม่นอยู่ ผู้ผู้เฮ็ดแซ่บนี่แวบๆๆเป็นหมด วันนี้มีพิศวาสผักกาดนะพิศวาสบักสะตอกับเห็ดหูหนู เน้นยำขนมจีนค่ะ มันจะหน่อยใจ ไข่ปลา แค่ปลาเรือล่ม ต่อ อืมพี่น้อง กินหลายเสียอีนี่เนี่ย เจ้าเสียบ่ เพื่อจะวางได้ก็ตาม ไปกินไส้ก็ตามสิอยู่ในสถานการณ์ได้ก็ตาม ออกจากบ้านไป คำว่าตำบักกอผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยาก คำว่าตำบักกออยู่สถานภาพ ทั้งรถเมล์ ออกไปข้างนอกไปไสก็ตาม พี่น้อง ส้มตำเนี่ย อีสานบ้านเฮามีเสน่ห์มีมนต์ขลังเด้พี่น้องพูดไปพูดมาแล้วอีสานบ้านเฮาเด้ มีมนต์ขลังข้อยสิบอกให้ อืม คนอีสานก็น่ารักพร้อมจิตใจดี เป็นคนเป็นคนอั่นเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ปลาข่อยหมด โอ้เพราะว่าผมไปอัดคลิป อือโทษทีค่ะ อีห่านี่กินยามใดกะเนาะแต่สั่ง สิจมูกแก๊ดๆอยู่ เห็ดหูหนูขายดีๆเด้อ ผู้ใดมียิน อันฟาร์มเห็ดหูหนูก็ได้ ตั้งแต่ข่อยเฮ็ดอันนี้ใหม่ๆแต่ปีที่แล้ว อยู่ศรีสะเกษแม่นบ่ฮึใหญ่ อืมมันอยู่ศรีสะเกษบ่ข่อยก็ยุ่งตอนข่อยไปสงกรานต์น่ะข่อยบ่ได้ติดต่อหาเลามันติดต่อหาข่อยบ่ได้บ่ได้มันยุ่งพี่น้อง แฟนคลับก็หลายช่วงสงกรานต์น่ะข่อยว่าสิเอาเห็ดหูหนูน่ะเหมาเห็ดหูหนูเนี่ยเลามาสวีเดน อืม นั่นแหละขอให้เราขายได้ได้เด้อใหญ่เอ้ยเห็ดหูหนู ใส่ยำขนมเส้น คุณทำได้สูตรฉันเนี่ย ใส่ปลาร้าแซ่บๆอย่าให้มันคาว คนเขาก็กินดอกพี่น้อง อืมเป๊ะเวอร์ ไปแล้วค่ะแซ่บๆนะคะเด้อ กินบ่จ้าเดี๋ยวนางสิกินต่ออยู่